ให้เขาไป
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบอมคนมักรถนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอ่าพุธนะครับ วันพุธพี่น้อง อยู่กับทีมงานสีประโคนนะ ก็อยู่กับรถแมคโครครับแคทคันเดิมนะ อย่าฝ่าเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายให้แต่ดูคันเดิมนะ คันเดิมทีมงานเดิม อย่าฝ่าเบื่อกันเด้อครับ บรรยากาศดีครับร่มแห้งมือนี้นะ
เฮ้ย
โอ้พี่หลงครับกำลังวิ่งขึ้นมา
เรียกเขา ไหลมา ดินไหลมา
เอาดินนะครับ
พะ
ส่วนแมคโครก็ตักดินรอแล้วครับนี่
พะ ดินไหลมา
ยืนอยู่ข้างบนเลย
ดินไหลมา
มาแล้วครับพี่หลงขับโดยอ่าเขียดนะครับน้องเขียด เปิดไฟใส่เลย ก็รถดำก็ทำงานครับเปิดไฟทำงานเลยนะ เพราะวิ่งอยู่บนถนนครับถนนอันตรายครับ รถผ่านไปผ่านมาจะได้รู้นะว่ารถทำงาน อ่ามาดูกันเลยครับ
รถแบคโฮ
ตอนนี้ก็มีพี่หลงสามคันนะแล้วก็มีฮีโน่โปรเฟียครับคันหนึ่งมาวิ่งด้วย เป็นรถของทีมงานหมดเลยครับ คันนี้ก็ เป็นคันเดิมนะที่ติดที่ควันเยอะๆครับ ดำก็ยกไม่ค่อยขึ้นนะคันนี้ ตามไปดูเขาทำอะไรกัน เขียดทำอะไร ทำอะไรอ่ะ ฝาท้ายเป็นอะไร ฮะ ปิดวัสนิทบ่ ปลาคลองมาแล้วนี่ อยู่กับพี่ลงครับเบอร์ยี่สิบสาม เมื่อกี้น้องเขียดครับเคาะฝาท้ายโอ้สตาร์ทเครื่องแล้ว ฝาท้ายปิดไม่สนิทครับเมื่อกี้จัดการแล้ว จะเดินไปดูครับไปไม่ทันนะ เสร็จแล้ว
เพราะว่าจาก แบคโฮ
พี่หลงครับเจ้า เจ้าแห่งบ่อดินพี่น้อง เขาว่าอย่างนั้นนะ ผมก็ ได้ยิน อ่าหลายๆช่องนะบอกว่า เป็นเจ้าแห่งบ่อดิน พอดินลูกรังมีไม่เยอะครับ มีมีประมาณสักไม่ถึงเมตรนะครับ ชั้นลูกรัง ข้างบนก็ปลูกมันสำปะหลังครับ
ในก็แยก
ถามบอยตีนผีเมื่อกี้บอกว่าวิ่งสามคันพี่น้อง มีพี่หลงสามคันแล้วก็ อ่าฮิโนโปรเฟียครับคันหนึ่ง เจ้าฮิโนโปรเฟียผมน่าจะเคยถ่าย นะครับถ้าใครติดตามนะ น่าจะได้เห็นครับเจ้าฮิโนโปรเฟีย คันหัวใหญ่ครับพี่น้อง ไปไหนแล้วไม่รู้นี่ ยังไม่เห็นมาเลยครับ ก็อัดเต็มกล่องเช่นเคยครับ อัดแน่นๆใส่เยอะๆวันนี้วิ่งค่อนข้างไกลครับ เพราะว่าที่เทอยู่ใกล้ๆบ่อนี่ น่าจะพอแล้วนะ ทำถนนครับ ลมเย็นดีครับ วันนี้นะ ใส่เต็มแล้วครับ โอ้ ยกล้อเลย โอ้ โหดจัดครับ เขียดเขียดนี่ โอ้น้องเขียดโหดจัดจังเลย เมื่อกี้ยกยกล้อโชว์ครับ ออกตัวยกล้อเลย ไปแล้วครับ ลงเนินครับเบาๆ ไปแล้วครับ ดูบรรยากาศรอบๆบ่อครับ อ่ะ หันมาดูแมคโครครับแมคโคร อยู่กับแคทนะสามสองศูนย์ จี ซี นะ อันนี้เป็น เอส พี ซี ยี่สิบสี่นะเบอร์ยี่สิบสี่ครับ เป็นรถเสียเสียแขกนะทีมงานสีประโคน
แรง แรงแรง
โอ้มาแล้วครับ บอยตีนผี ตีไฟผ่าหมากมาแต่ไกลเลย โอ้ อ่ะเปลี่ยนเกียร์ครับขึ้นเนิน พี่หลงคันหนึ่งกับเจ้าฮีโน่น่าจะพักนะ ไม่เห็นมาเลยครับนี่ ไม่เห็นมาเลย เบาๆลูกพี่เบาๆครับเดี๋ยว ถอยตกเนินเขาอีกยากอีกครับ อ่ะมาดูต่อครับ น่าจะวิ่งสองคันครับ ทำอะไรนี่ น่าจะเซาะดินออกหรือเปล่า ดินติดกระบะครับ แมคโครก็งง ทำอะไรอ่ะเซาะดิน
ฝาท้าย
ฮะ
ฝาท้ายให้ปลานกแก้วมันอ้า
อ๋อ เข้าแล้ว ฝาท้ายครับไม่สนิทปากนกแก้วอ้าว่างั้น เคาะเสร็จแล้วครับ อ่ะลงแล้วครับ น่าจะได้แล้ว ดูครับเนี่ยบอยตีนผีนั่ง เล่นโทรศัพท์ครับ รถไม่มีแอร์ก็มานั่งอยู่ข้างล่างครับระหว่างรอนะ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ บอยตีนผีนี่ใส่เยอะๆนะ จัดหนักจัดเต็มครับทุกเที่ยว ไม่เต็มกล่องไม่ยอมครับ ต้องเต็มกล่องให้เขานะ เอาฮีโน่โปรเฟียไปไหนอ่ะ
เฟียเสีย
โปรเฟียเสียอีกคันหนึ่งอ่ะพี่หลงอีกคันหนึ่งล่ะ
ลงกันหนึ่งไปคำตะกร้าแล้ว
อ๋อ
ไปเมื่อกี้นี่เลย
อ๋อครับ มีงานอยู่นู่นอีก
คำตะกร้า
ก็สอบถามจากบอยตีนผีนะครับ ก็น่าจะวิ่งสองคันนะ ช่วงหัวค่ำครับ ห้าโมงเย็นนะ พี่หลงคันหนึ่งไปคำตะกร้าครับอำเภอคำตะกร้านะมีงานอยู่ที่นู่นอีกจุดหนึ่งครับ ก็เหลือวิ่งแค่สองคันนะ ส่วนที่ฮีโน่โปรเฟียก็น่าจะเสียครับจอดแล้ว เสียบ่อยนะคันนั้นเจ้าฮีโน่โปรเฟียครับน่าจะปีไหนเนาะนี่เนาะ ปี สามเก้าสี่ศูนย์ได้ไหม ไม่แน่ใจครับ ตอนนี้ บอยตีนผีก็ ไปกินน้ำนะ เดินไปแล้วครับเมื่อกี้ อ่ะ มาดูกันครับวิ่งแค่สองคันนี่แหละ เอาแขนแขนเลย เอาแขนแขนครับเอาแขนแขน แลนสองคันนี่แหละพี่น้อง โอ้เปิดไฟพาหมาก บ่ปิดเลยเว้ย โอ้เกียร์แล้วครับ เกียร์ดินแล้วให้มันเสมอกระบะครับ เดี๋ยวไปหล่นกลางทางอีกแย่แย่อีกครับ รถวิ่งตามหลังเนี่ยอันตรายนะถ้าไปหล่นกลางทาง พยายามให้มันหล่นน้อยที่สุดนะ ดินครับดิน โอ้เต็มแล้วเต็มแล้วครับ แถมอีกไหม แถมให้เสียบอยหน่อยลูกพี่ เอาด้านหน้านะใส่ด้านหน้าไปเลยครับ นี่ ใส่ด้านหน้าครับจัดให้ครับ เสียบอยชอบนะ เต็มแล้ว ออกตัวยกล้อโชว์หน่อยดิ
ยกล้อไม่ได้คันนี้
คันไหนยกล้อได้อะ
รถ ไอ้นั่นขาดเลย
เกียร์รูดเลยใช่ไหม
การบานอ่ะ
อ๋อกากบาทขาดเลย
เพราะมันเป็นมันไม่ได้เป็นแบบเราแบบว่ามันเป็นไหน
อ่าค่อยๆค่อยๆไปถ้างั้น มาแล้วครับเสียบอยไปกินน้ำ บอยตีพีนะ เอาดินมาด้วยนะ ออกไปก็ไม่ต้องจอดครับ อ่ะ มาดูกันเลยครับ ออกไปแล้วครับ โอเคนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube บ่าวบอมคนมักรถด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ